ใช่ครับ ผมจะกลับแล้วครับท่าน
เดี๋ยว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 
มีเรื่องอะไรล่ะครับ
ดีที่ข้ามาทัน
โอ้
ข้ามีเรื่องอีกแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย
ได้ครับ
มาใกล้ๆข้ามา
ใกล้ๆท่านได้ไหมครับ
มามามา
ผมขอนั่งตรงนี้นะครับ ก็ มีอะไรล่ะครับท่าน
ข้าก็เห็น ลูกชายข้าเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะ ข้าเอ็งน่ะเก่งจริงๆเลย
ก็นะครับพี่ๆผมก็ เพิ่งออกมาจากเมืองลับแลผมก็ เข้าไปอยู่เนี่ย ท่านบอก ให้ผมเข้าไปวันเดียวนะครับแต่ท่านโน้มน้าวใจผมเนี่ยจนอยู่ถึง3 วันเลยนะครับ โอ้ย ใส่ชุดเดิมไม่เปลี่ยนเลย ร้อนจริงๆก็โอ้ยกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับพีชมป่านะครับ ก็พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ ก็วันนี้ก็เราจะ เดินทางกลับบ้านกันดีกว่าพี่ๆเพราะว่า ไม่ได้กลับบ้านมา3 วันละ4 วัน ก็ ร้อนมากๆก็คือตอนนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยผสมกับป่าเลยนะครับคือ อยู่ในป่าเลยเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในป่าเลยจะกลับบ้านแต่ละทีก็คือ น้อยมาก ก็ ต้องกลับไป ทำงานด้วยนะครับ ทำงานเกี่ยวกับงานไร่ก็คือไปรับจ้างไร่คนอื่นด้วยนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆผมก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับ ผมขอเอากระเป๋าก่อน อุ้ยตกใจเลย อ๋อพระราชาพี่ๆผมขอถ่ายให้พี่ๆดูใช่ครับผมจะกลับแล้วครับท่าน
เดี๋ยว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 
มีเรื่องอะไรล่ะครับ
ดีที่ข้ามาทัน
โอ้
ข้ามีเรื่องอีกแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย
ได้ครับ
มาใกล้ๆข้ามา
โอ้ย เดี๋ยวผมขอ ตั้งกล้องดีกว่าครับท่านเพื่อจะคุยกับท่านสะดวกหน่อย โอ้ยพี่ๆก็ผมขอตั้งกล้องเลยนะครับ ผมขออนุญาตไปนั่งใกล้ๆท่านได้ไหมครับ
มามามา
ผมขอนั่งตรงนี้นะครับ ก็ มีอะไรล่ะครับท่าน
ข้าก็เห็น ลูกชายข้าเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะ ข้าเอ็งน่ะเก่งจริงๆเลย ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันนะ ลูกชายข้าน่ะก็เก่งมากเลยนะ สุดยอด แต่ มันยังมีอยู่สิ่งหนึ่ง
ครับ
คือข้าเนี่ย จะให้เจ้าเนี่ย ไปตามหาแร่ชนิดหนึ่ง แร่ชนิดนี้เนี่ย มันมีชื่อว่าทมิฬดำ
มินดำและนินล่ะครับ
ใช่มันเป็นแร่นิล
อ๋อคือให้ผมไปตามหาแร่นินมาให้ท่านคดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แต่ อุปสรรคและทางที่เจ้าต้องพบเจอ มันอันตรายยิ่งนัก พอแร่ทมิฬนี้ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ขลังมาก จะมีอยู่เฉพาะ ในถ้ำ
อืม
หรือ พวกซอกหิน แต่ ในถ้ำเนี่ยเจ้าต้องระวัง เพราะว่าข้าเนี่ยเคยเจอมากับตัวแล้วข้าเคยโดนแล้ว ข้าถึงบอกกับเองได้ ในถ้ำเนี่ย ถ้าเจ้า เจอเข้าไปแล้วนะ
อืม
เจ้าจง ตั้งจิตให้มั่นคง
ครับผม
อธิษฐาน นึกถึงแต่สิ่งที่เจ้าอยากจะได้เอากลับมาให้ข้าเพราะว่าถ้าเจ้า จิตใจไม่สงบ เจ้าจะถูกคว่ำงำ กับสิ่งชั่วร้าย
อืม
แต่ ก่อนจะไปเนี่ยข้าเนี่ยจะให้พรแก่เจ้า เจ้าจะได้ปลอดภัย
ครับผม
มาเดี๋ยวข้าจะให้พรแก่เจ้ามา
ครับ ผมก็ต้องขอโทษท่านล่วงหน้าเลยนะครับก็คือผมเนี่ย ไม่ขอรับปากว่าผมจะเอามาได้ไหมนะครับ ก็แต่ผมจะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับที่จะ เอาแร่ นิลหรือแร่ทมิฬดำมาให้ท่านนะครับ แล้วแต่ว่าลักษณะมันเป็นยังไงล่ะครับ
มันก็คล้ายๆก้อนหินนะ
อืม
แต่ว่ามันมีผิวพรรณ ดำๆมีแสงเปล่งประกายออกมา
อืม
มนุษย์ทั่วไป จะไม่มีบารมีได้เห็น ต้องมีคนที่มีบุญจริงๆเท่านั้น
อืม แล้ว หนทางที่ จะไปเอาแร่เนี่ยมันไกลไหมครับหรือว่าเราต้องไปทางไหนถึงมันจะใกล้ขึ้น
มีทางลัดมี ขึ้นไปทางนี้ ขึ้น ก็ มันก็ไกลอยู่นะ
อืม
2-3 กิโลได้อยู่
อืม
มันก็ต้องผ่านห้วยอีก เดินไป มันจะมีกำหินเยอะๆ
อืม ข้าง3 กิโลสำหรับท่านนี่คือวาร์ปใช่ไหมครับแต่สำหรับผมนี่20-30 โลเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ภารกิจนี้ ข้าไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ข้า มอบให้แก่เจ้าคนเดียว เพราะว่าเจ้าก็คือศิษย์ของข้าเช่นกัน แต่ ข้า จะคอยดูแลเจ้าระหว่างทาง จะคอยดูเรื่องการเดินทาง
ครับ โอเคครับท่านผมจะพยายามให้ถึงที่สุดครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัว ลงไปเอากระเป๋าก่อนนะครับ ผมก็ขอถือกล้องเลยนะครับพี่ๆ ภารกิจนี้ก็น่าจะอีก ยาวไกลนะครับท่าน ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ก็อีก 20-30 โลเลยนะพี่ๆ คือไกลสำหรับท่านเนี่ยคือไกลสำหรับเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับท่าน
เดินทางปลอดภัย ข้าก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
โอเคครับ
โชคดีหนุ่ม
ครับผม ท่านก็ได้หายไปแล้วนะครับพี่ๆ ผมไม่รู้ว่าผมจะ นั่งก่อน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้กลับบ้าน จะถึงวันไหนนะครับ ก็เป็นห่วง แม่ กับพ่อมากนะครับ ก็คือ ตอนนี้ ก็ยัง ไม่ได้ทำงานนะเพราะว่าอยู่ในป่าเนี่ยมาหลายวันละ ก็อยากกลับไปทำงานเหมือนกันแต่ก็ผมก็ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกัน ต่อเลยครับไม่รู้ว่า หนทางเนี่ยมันจะยาวไกลหรือ ยากลำบากหรือว่ามีสิ่งอะไรเนี่ย เยอะแยะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องสู้เราต้องทนนะครับในเมื่อ ท่านเนี่ยมีบุญคุณกับผม ผมก็ต้องช่วยท่านนะครับไปพี่ๆเดี๋ยวเราทำการ เดินออกจากเมืองลับแลกันเลยนะครับไป เดี๋ยวเราจะ เดินทาง ไปกันเลย ท่านบอกว่าไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็น่าจะไกลฝั่งนู้นเนี่ยคือถ้าเดินไปเส้นนู้นเนี่ย คือเส้นข้ามฝั่ง ชายแดนพม่านะครับ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมจะขอ ปิดกล้องก่อนดีกว่า ไว้ให้ผมเดินทางไปได้สักหน่อย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดูนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ พักใหญ่ๆแล้วนะครับพี่ๆตอนนี้ก็เป็นเวลาขนาดนี้ก็คือ บ่ายโมงได้แล้วนะครับ ก็ดูดิ พี่ดูผมนี่เหงื่อเต็มเลยนะครับ ก็คือเดินเนี่ยทั้งวันเลยนะก็ ขอพักสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะครับ ก็พระราชาเนี่ยให้ผมทำภารกิจ เรื่องนี้ก็อันตรายมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าผมจะ ทำสำเร็จหรือเปล่า แต่ผมก็ จะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะครับว่าผมจะทำได้ไหมผมก็ ต้องท้าทายตัวเองด้วย เพราะการเดินป่า ทุกวันทุกวันแบบนี้ก็ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ท่านก็ได้ให้ผลไม้ติดตัวผมมานะ พวก เงาะหรือกล้วย เอาไว้ติดตัวผมนะก็คืออยู่ ในกระเป๋าเลยดีผมที่เอาเปมาด้วยนะ ก็คืนนี้น่าจะเดินไปไม่ถึงนะครับอีกประมาณ20โล ก็ไม่รู้จะเดินไปถึงเมื่อไหร่ก็ต้องหาผูกเปนอนก่อนนะ แต่ว่าก่อนจะหาผูกเปเนี่ยก็ต้องเดินให้ถึงที่สุดก่อนว่าเราเนี่ย จะเดินไปได้กี่โลถ้าเรายิ่งเดินไปถึงไวเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะ แต่สิ่งที่ท่านเตือนก็คือ ผี พูดผีปีศาจพูดผีปีศาจนะครับพี่ๆ หรือภาพลวงตานะครับถ้าเข้าไปแล้วก็คือ ใจต้องนิ่งใจต้องแข็งนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพหลอนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่เคยผมก็ขอไม่ท้าดีกว่า แต่ผมจะ เข้าไปดูเลยดีกว่าพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยครับพี่ๆ ไป ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าด้วยนะครับขอบคุณครับไปกันเลยครับพี่ๆ อันนี้ก็เป็นทางลงเขานะครับพี่ๆ เราก็จะ เดินทางกันต่อเราจะไม่ ลีลา หนักมากกระเป๋าผม ก็ทางลงเลย ก็ไม่รู้ว่า อีกไกลไหม ประมาณ 20-30 โลได้เลยนะครับพี่ๆ ก็ เดินทางกันต่อเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนตกมากๆเลยนะครับ ถ้าเรื่องน้ำเนี่ยเราจะหากินง่ายนะครับ เรื่องน้ำเรื่องอะไร แถวนี้ก็หินเยอะมากเลยนะครับพี่ ไม่รู้ว่าเป็นที่ท่านบอกหรือเปล่าก็คือที่ท่านบอกเนี่ยมันจะอยู่ในตามซอกหินแต่ได้เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ ลำบาก ก็คือภาพลวงตานี่นะ ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านให้ภารกิจมาผมก็ต้องทำนะ เราก็ มิอาจปฏิเสธท่านได้นะ ก็พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมทำเพื่อพี่ๆทุกคนเลยนะครับเนี่ย ผมก็ทำเพื่อตัวเองด้วยนะครับ สักวันหนึ่งผมก็อยากจะมีตังค์ใช้ อยากจะให้พ่อแม่เนี่ย สบายนะ เมื่อกี้ก็ ตกใจแมงมุมนะพี่ๆเดินไม่ดูเลย เกาะนิ้วผมเลยเมื่อกี้เป็นแมงมุมอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเป็นแมงมุมอะไรพี่ๆดู โอ้โหเกาะนิ้วผมเลยผมสะบัดทัน ก็ต้องขอโทษเจ้าแมงมุมด้วยที่เดิน ทำใยมันขาดนะ โอเคพี่ๆเดินทางกันต่อ แถวนี้ก็จะเป็นหินเยอะมากเลยนะครับ เป็นซอกเหมือนเป็นหน้าผาเลย แต่มันไม่สูงเท่าไหร่ ก็ไม่น่ามีอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวเราจะเดินกันเลยดีกว่าพี่ๆ ร้อนมากๆเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปให้ พี่ๆดู ถึงผมจะ หน้าตาไม่หล่อผมก็ เต็มใจและแบบ สู้สุดใจเพื่อจะได้คลิปดีๆมาให้ พี่ๆ FC ดูนะครับ โอเค เหมือนจะต้องเดินอีกไกลเลยผมก็ต้องขอ พี่เนี่ย ปิดกล้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะเบื่อเอาโอเคครับผมขอปิดกล้องก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเดินได้มา ครึ่งทางแล้วนะครับ ทุกคน ก็ กว่าจะออกมาจากที่เมื่อกี้ได้ก็คือป่าเนี่ยรกมาก ตรงนี้ก็คือทะลุป่าไผ่มาแล้ว คือตอนนี้เราอยู่ในป่าไผ่นะครับเพราะว่า เมื่อกี้นะผมทะลุป่าดงดิบออกมาเลยนะคือรกมากพี่ๆไม่รู้ว่า ทางข้างหน้าเนี่ยจะ รกอีกไหมแต่ส่วนมากมันเป็น กึ่งป่าดงดิบ กึ่งป่าไผ่นะครับ ช่วงนี้ก็ หน่อไม้จะหมดแล้วนะ หน้าหน่อไม้เนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ต้องดูเห็ดโคลนนะ โอเคครับ
นุ่ม
เอ้า
เดี๋ยว ข้าจะมาเตือนเอง
แป๊บนึงครับ ท่านใช่พระราชาตัวจริงหรือเปล่า
ใช่ ข้านี่แหละพระราชา ข้าเฝ้าติดตามเจ้าอยู่ตลอดเวลา
พระราชาพี่ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ
ไม่เป็นไร
โอ้ย พี่พระราชา
ยังมีอีกสิ่งหนึ่ง
คืออะไรหรอครับ
ข้าจะมาเตือนเจ้า
เตือนผม
เรื่อง อีนางหงพลาย
นางหงพาย
ใช่
มีอีกเหรอครับสมัยนี้
มี หงพลายตัวนี้มันร้ายกาจมาก มันแค้น ฤทธิ์มันเยอะ เจ้าจงระวังมันให้ดี
ครับผม ผมขอ กราบสวัสดีท่านอีกรอบนะครับ
ข้าเป็นห่วง ข้าถึงตามมา
ท่านออกมา จากเมืองลับแลจะไม่เป็นอะไรหรอครับ
ข้าไม่เป็นอะไร ไม่มีใครทำอะไรข้าได้แล้วตอนนี้
ผมขอนั่งเพื่อให้เกียรติท่านนะ
ข้าอยู่ในเมืองข้าก็นั่งสมาธิบำเพ็ญถือศีล ตลอดเวลา
ครับผม
โอเค ข้ามาเตือนเจ้าเท่านี้
ครับผม
ข้าจะกลับแล้ว
ครับผม
ขอให้โชคดี
ครับผมสวัสดีนะครับท่าน
หวัดดี
เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับ
ข้าจะกลับแล้วเฮ้ย
ครับผม พระราชาก็ได้ไปแล้วนะครับพี่ กล้องผมก็ไม่ชัดนะเมื่อกี้มันย้อนแสงด้วย ท่านก็ได้มาเตือนเรื่อง เจ้าหงพาย ผี เป็นอะไรนะเจ้าหงพายเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้แต่ชื่อเจ้าหงพายนะครับ ท่านบอกมันร้ายกาจมาก ก็นี่น่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะพอท่านเนี่ยออกมาจากเมืองลับแลเนี่ยได้ไม่ไกลนะถ้าสุดนี้ที่ท่านมาโผล่ให้ผมเห็นก็น่าจะ สุดที่ท่านจะมาได้แล้วนะครับพี่ๆ ก็โอเค รีบเดินกันดีกว่าเพื่อไปถึงที่ เจ้าหงพาย ผมจะไปเอา หินศักดิ์สิทธิ์นินเป็น มันเป็นนินนะพี่ๆนินดำๆ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปกันเลยดีกว่าครับพี่ๆโอเคครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมขอตัวปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะอีกไกลกว่าจะเดินทาง ก็เดี๋ยวเราได้เจอกันในคลิปหน้าแน่ก็คือ ไปเอาหินนินมา ให้ท่านคดนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยคือ ไม่ไหวละ 3 โมงจะ 4 โมงแล้ว ผมน่าจะขอพักก่อนวันนี้ ก็เดินมาทั้งวันเลย ก็ต้องหาที่พักแถวนี้ไปก่อน เพราะผมคาดการณ์ว่า เดินไปอีกประมาณโล 2 โล ถึงเขตของเจ้าหงพรายแล้วนะครับ ก็ผมขอเตรียมใจอีกหน่อย ผมก็ไม่ใช่ยอดมนุษย์หรืออะไรนะครับ ผมก็ต้องขอเตรียมใจสักนิดหนึ่งที่จะเจอสิ่งแบบนั้นนะครับ แต่ก็อย่างว่าเราได้รับภารกิจมาแล้ว เราก็ต้องทำให้สำเร็จครับพี่ๆ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าด้วยนะครับ ฝากพี่ๆช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ